สวัสดีครับนะครับสำหรับวันนี้ก็นะครับพามาดูนะครับ โรคที่สำคัญและก็สร้างความเสียหายนะครับกับทุเรียนอีกโรคหนึ่งนะครับ นั่นก็คือโรคนะครับยอดแห้งนะครับ ซึ่งเกิดจากเชื้อรานะครับ ตัวนี้นะครับ ช่วงที่ผ่านมาอากาศมีความชื้นสูงนะครับ ฝนตกติดต่อกันนะครับ แล้วก็ฝาปิดนะครับทำให้สปอร์ของเชื้อราที่เกาะ ตามยอดของทุเรียนนะครับ สามารถเจริญเติบโตได้ดีนะครับ แล้วก็เข้าทำลาย ยอดของทุเรียนได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้สร้างความเสียหายให้กับต้นทุเรียนของเรานะครับ ตัวนี้พบได้ทั้งทุเรียนเล็กปลูกใหม่ และก็ทุเรียนที่โตแล้วนะครับ โดยลักษณะก็คือจะเริ่มแห้งจากยอดก่อนนะครับ แล้วก็ลามลงมาเรื่อยๆทั้งต้นนะครับ จนถ้าไม่มีการป้องกันรักษานะครับ ก็จะทำให้ ยืนต้นตายนะครับ ตัวนี้คือถือว่าสร้างความเสียหายให้กับทุเรียนเป็นอย่างมากนะครับสำหรับลูกนี้นะครับ ตัวนี้เกิดจากสภาวะอากาศที่ผ่านมามีความชื้นสูงนะครับสปอร์ของเชื้อราก็ทำงานได้ดีนะครับ ก็ลักษณะการเข้าทำลายของราตัวนี้ก็คือ มันจะเข้าทำลายในจุดที่เป็น เนื้อเยื่อที่อ่อนก่อนนะครับ เช่นยอดอ่อนนะครับ แล้วก็ลุกลามมาตามกิ่งตามลำต้นนะจนสุดท้ายก็ยืนต้นตายนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับวิธีการ ป้องกันรักษานะครับ ก็แนะนำนะครับให้ตัดกิ่งที่มันแห้ง ออกจนถึงเนื้อดีนะครับ แล้วก็ฉีดพ่นด้วยสารเคมีนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับเลือกใช้สาร ทีบูโคนาโซนนะครับบวกอะซอกซี่สโตบินนะครับ ซึ่งจะฉีด 5 วันฉีดครั้งหนึ่งนะครับอย่างต่ำก็ 3 รอบนะครับ ตัวนี้นะครับเพื่อเป็นการกำจัดเชื้อ ที่เข้าทำลายนะครับทุเรียนของเรานะครับ ตัวนี้ก็ ถือว่าเป็น เชื้อราที่ สร้างความเสียหายให้กับ วงการทุเรียนเป็นอย่างมากนะครับ ก็เลยเก็บคลิปวิดีโอมาฝากนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ